สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับจะมารีวิว นะครับระบบยกผานหลังแบบไม่ใช้ไฮดรอลิกนะครับ ว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับที่จะทำ ตัวยกผานหลังแบบไม่ใช้ไฮดรอลิกนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับ เพื่อนๆที่ ยังไม่มีงบ ที่จะซื้อไฮดรอลิกนะครับ ไปดูกันเลยครับผม เริ่มจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้จะเป็น ล้อประตูเลื่อนครับผมมี1ตัว นะครับ แล้วก็2ตัว ตัวนี้จะเป็น ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กแต่ว่าผมก็ทำ กล่องให้มันนะครับเพื่อไม่ให้โดนเท้าเรา นะครับเวลาเราขึ้น ครับมาดูเลยครับ ตัวนี้เจาะนะครับใช้ น็อต3หุน นะครับ ขนาด3หุนนะครับร้อยทะลุออกมานะครับเพื่อให้ตัวสลิงเส้นนี้นะครับที่พาดกับตัวผานนะครับ เป็นสะพานมัน นะครับให้สลิงผ่านไปได้ ตัวนี้ก็ทำกล่องนะครับ แล้วก็จะมี ล้อประตูเลื่อนเหมือนกันนะครับจะเป็นตัวเล็กขนาด2นิ้ว นะครับขนาด2นิ้ว อยู่ข้างใน แล้วก็ลอดสลิงนะครับผ่านตัว เหล็กเพลา นะครับเหล็กแป๊บนะครับแป๊บที่เป็นรูนะครับผมให้ทะลุมาฝั่งนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวประคองสลิง นะครับประคองสลิงเพื่อที่จะเข้ากับตัว เก็บสลิงอันนี้นะครับ อันนี้ล็อก ด้านหน้าไว้นะครับไม่ให้เวลาสลิงเราเวลาเราปล่อยผานลงนะครับสลิงจะหย่อน นะครับไม่ให้สลิงหลุดออกจากรางนะครับจากล้อตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เพลา1นิ้วนะครับสั่งจาก Lazada นะครับ ลูกปืนตุ๊กตา นะครับมีอยู่2ตัว ครับผม แล้วก็ เหล็ก รางนะครับเหล็กสีรางน้ำ นะครับ2ชิ้นนะครับเพื่อ หนุนปรับประดับขึ้นมานะครับปรับประดับขึ้นมา แล้วก็ ติด ตุ๊กตาใส่กับตัวเหล็กสีรางน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งตรงข้าม ตัวนี้นะครับจะเป็น โมเล่นะครับขนาด3นิ้ว นะครับ3นิ้วนะครับเอาไว้เป็นตัวเบรก นะครับ ตัวนี้ขนาด8นิ้วนะครับที่ย้ายมาจากด้านหลังนะครับเอามาไว้ด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกปืนเตะสายพานเราลิงนะครับ เป็นของเก่าครับผม ส่วนด้านล่างนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านล่างอีกทีนึงว่าระบบของผมทำแบบไหนครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เพลาเหมือนกันครับ นะครับเรา สายพานตัวนี้นะครับจะล็อกอันนี้ไว้ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดนะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นะครับสายพานตัวนี้นะครับ จะถูกกดด้วย นะครับกดด้วยลูกปืนตัวนี้นะครับ ที่เชื่อมมาใส่กับตัวยกสายพานดาวลิงนะครับเดี๋ยวผมลองดันให้ดูนะเพื่อนๆได้ดูครับ นะฮะ ระยะห่างจาก ลูกปืนกับสายพานก็จะห่างตัวผานหลังก็จะถูกปล่อยลง นะครับ สายพาน นะครับก็พ่วงมาใส่กับตัวโมเล่ของเครื่องยนต์ นะครับในร่องด้านนอกนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำไอตัว ต่อคัน โยกมานะครับ มาใส่เป็นตัว คันโยกตัวนี้ นะครับเอาไว้โยก นะครับเวลา ขึ้นลงนะครับ ครับ อุปกรณ์ที่คร่าวๆที่สั่งมาทำก็ไม่รวมค่าแรงก็อยู่ประมาณ 2,700 นะครับเขาก็สามารถที่จะยกผานหลังได้แล้ว นะครับ ของผมนี่จะมีแบบตัว ใช้มือนะครับไอตัวนี้ครับเวลากดด้วย นะครับตอนผานลงเราก็สามารถกดได้ นะครับกดให้ตัวผานมันเข้าลึก ไปเจอดินแข็งๆอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้ตัว มือจับ ดันลงอีกทีหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้ครับผม เราก็จะมีระบบล็อกอีกเซฟนะครับล็อกอีกทีหนึ่งคือตัวนี้ครับ เอาไว้ล็อกนะครับ เวลาจะเอาผานลง นะครับ เวลาจะเอาผานลงเราก็เหยียบ ฝั่งนี้ครับ เหยียบฝั่งนี้ตัว ล็อกสลักก็จะหลุดออก นะครับ ล็อกสลักก็จะหลุดออกนะครับ แล้วก็ทางนี้ครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ สำหรับที่ดัดแปลงรถไถนั่งขับแต่ยังไม่มีไฮดรอลิก ใช้ในการยกผานหลัง นะครับ ใช้งบไม่เยอะครับผมใช้งานได้จริง ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง ช่างมุ้งลวด ดัดแปลงรถไถนั่งขับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ